สวัสดีครับนักเรียนครับสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นในเรื่องของปรากฏการณ์บนท้องฟ้านะครับซึ่งเป็นการ ศึกษาเกี่ยวกับปรากฏการณ์ที่การเกิดขึ้นของโลกของเรานะครับในเรื่องของการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์นะครับการเกิดกลางวันกลางคืนการกำหนดทิศและก็ความสำคัญของดวงอาทิตย์ต่อสิ่งมีชีวิตนะครับซึ่ง ในวันนี้นะครับก็จะให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมโดยดูตามคลิปไปเลยนะครับแล้วก็นำไปบันทึกผลในตารางในแบบบันทึกผลการทำกิจกรรมได้เลยนะครับโดย เดี๋ยวคุณครูจะสาธิตการทดลองให้ดูนะครับแต่ก่อนอื่นมาดูก่อนนะครับว่า ในเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสาม ปรากฏการณ์บนท้องฟ้าเราเรียนเรื่องอะไรบ้างนะครับ ซึ่ง เมื่อเราทำเสร็จนะครับเราต้องสร้างแบบจำลองนะครับอธิบายปรากฏการณ์บนท้องฟ้าโดยใช้วัสดุอย่างง่ายเช่นลูกปิงปองดินน้ำมันไม้เสียบลูกชิ้นอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวคุณครูจะให้ดูตัวอย่างนะครับ ทีนี้มาดูใบงานที่หนึ่งครับปรากฏการณ์บนท้องฟ้านะครับ เราก็ตั้งคำถามก่อนการทำกิจกรรมเหมือนเดิมครับจุดประสงค์นะครับแล้วก็ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับเราจะใช้ลูกปิงปองหลอดไฟกล่องทึบแสงนะครับไม้เสียบลูกชิ้นกระดาษขาวนะครับ อ ขออภัยไม่ได้ใส่ลงไปนะครับเดี๋ยวก็จะให้ดูตัวอย่างนะครับ อันนี้ เดี๋ยวดูไปพร้อมกับการทดลองเลยก็ได้นะครับแล้วก็ มันมีสองตอนนะครับตอนที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องของปรากฏการณ์บนท้องฟ้านะครับซึ่งเดี๋ยวคุณครูก็จะให้ดูนะครับเรา ปั้นดินน้ำมันเป็นก้อนขนาดเล็กนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง ประมาณสักหนึ่งเซนติเมตรนะครับแล้วก็นำไม้เสียบ ไม้จิ้มฟันนะครับมาเสียบ ทางด้านขวาของก้อนดินน้ำมันที่ปั้นไว้ ไม้เสียบไม้จิ้มฟันที่เอามาเสียบแทนแขนของหุ่นนะครับแทนแขนขวาของหุ่นเพราะว่า เราให้หุ่นเนี่ย ก้อนดินน้ำมันเนี่ยหันหน้าไปทางทิศเหนือหรือทางขั้วโลกเหนือนะครับแล้วก็ใช้ลูกบอลหรือลูกปิงปองหรือ ลูกอะไรก็แล้วแต่ที่เรามีนะครับแทนโลกของเรานะครับแล้วก็ใช้หลอดไฟแทน ดวงอาทิตย์นะครับทีนี้เรามาดูนะครับว่า เราจะทำกิจกรรมกันยังไงนะครับ พอข้อที่สองนะครับตัดกระดาษเป็น กลมๆนะครับใช้กระดาษแข็งก็ได้นะครับใช้กระดาษแข็งเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณห้าเซนติเมตรนำดินน้ำมันที่ปั้นไว้มาติดตรงจุดศูนย์กลางของกระดาษแข็งนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็นำมา นำกระดาษแข็งเมื่อกี้นะครับมาติด กับลูกปิงปองนะครับ แล้วให้หุ่นหันทำหน้าหุ่นให้ด้วยก็ได้นะครับหันขึ้นไปด้านบนของ ลูก ปิงปองหรือลูกบอลนะครับ แล้วก็นำไปใส่ในกล่องทึบแสง ซึ่งตอนนี้คุณครูเอากล่อง มาให้แล้วนะครับ ขออนุญาตก้มกล้องนิดนึงนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะมีจะสังเกตว่าอ่ามันจะมี ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นหลอดไฟนะครับ หรือไฟฉายก็ได้นะครับ กล่องมันไม่ไม่สามารถทึบแสงได้นะครับ เนื่องจากเดี๋ยวนักเรียนมองไม่เห็นนะครับ เราจะสังเกตว่าจะมี ก้อนดินน้ำมันสีม่วงๆติดอยู่บนกระดาษขาวนะครับ กระดาษขาวเนี่ยเราให้แทน แนวสายตานะครับ เส้นระดับสายตา เวลาเรามองเห็น สุดขอบขอบโลกเนี่ยเราจะมองเห็นได้แค่ระดับสายตาของเราเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับ กลับมาดูที่ใบงานสักนิดหนึ่ง ว่าเราต้องทำอะไรต่อนะครับ วางไฟฉายในแนวระดับเดียวกับจุดที่ติดกระดาษแข็งนะครับ ซึ่งกลับมาดูตรงนี้จะเป็นหลอดไฟนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาติดกระดาษแข็งเนี่ย มันก็จะอยู่แนวเดียวกันพอดี นะครับนะเหมือนตอนนี้นะครับ โลกของเราโดยปกติมันจะเอียงนิดนึงนะครับ ให้ ตอนแรกนะครับให้ เราจะต้องหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ เพราะฉะนั้น ให้ ลูกปิงปองอยู่ด้านในก่อนนะครับ โทษให้ดินน้ำมันอยู่ด้านในก่อนนะครับ ก็คืออยู่ด้านซ้ายของ หลอดไฟนะครับ ก็คือด้านด้านด้านฝั่งนี้นะครับ ถ้าด้านขวาก็คือด้านด้านหลังนะครับ แล้วก็ทดลองหมุนทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้นะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกา หมุนไปเรื่อยๆนะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมีอยู่สองจุดนะครับ จุดที่อยู่ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ จุดที่อยู่กึ่งกลาง ตรงนี้ นะครับ จุดที่อยู่กึ่งกลางตรงนี้ และจุดที่อยู่ด้านขวาตรงนี้ แล้วก็จุดที่อยู่ตรงกันข้าม ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันมันจะมีทั้งหมดสี่จุด อ่ามาเริ่มกันเลยนะครับ มาเริ่มกันเลย เอาจุดแรกก่อนนะครับ จุดแรกก่อน อยู่ด้านซ้ายนะครับ ทีนี้ลองเปิดไฟ ให้หลอดไฟสว่าง นะครับ จะสังเกตว่าด้าน ด้านที่โดนหลอดไฟจะเกิดอะไรขึ้นครับ ด้านที่โดนหลอดไฟจะเกิดอะไรขึ้น ตอบได้ไหมครับ เห็นไหม ด้านที่โดนหลอดไฟจะเกิดอะไรขึ้น จะสังเกตว่าด้านที่โดนหลอดไฟนะครับ มันก็จะสว่างขึ้นใช่ไหมครับ ลองแทนว่าหลอดไฟคือดวงอาทิตย์นะครับ ลูกบอลสีเขียวๆนี้ก็คือโลกของเรา ภาพที่สังเกตได้ก็คือเป็นยังไงครับ คือด้านที่โดนแสงอาทิตย์ก็จะ ก็จะสว่าง ส่วนด้านที่ไม่โดนก็จะมืดใช่ไหมครับ ด้านที่อยู่ด้านหลัง ด้านหลังฝั่งนี้นะครับ ด้านหลังฝั่งนี้ก็จะมืดนะครับ ที่เรามองเห็นเพราะเรามีแสงไฟอยู่นะครับ อ่า ต่อไปทดลองหมุนนะครับ หมุนให้ อ๋อ อย่าลืมเงา เงาของหุ่นนะครับ ก็จะสังเกตว่า มือขวา ของหุ่นนะครับ มือขวาของหุ่นเนี่ยนะครับ ที่ไม้ไม้จิ้มฟันนะครับ มันก็จะทอดเงาลงมาบนตัวหุ่นถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือเปรียบได้กับเป็นเวลาเช้านะครับ หลังจากนั้นก็ทดลองหมุน นะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ปรากฏว่า เงาของ หุ่นเนี่ยอยู่ตรง ตรงหัวพอดีนะครับ มือก็อยู่ตรงหัวพอดี ตอนนี้เปรียบได้กับเวลากลาง วัน ตอนเที่ยงพอดีนะครับ ตอนเที่ยงพอดี นะครับ และตอนนี้ ลูก โลกของเราเนี่ยหมุนจากทิศตะวันตก ไปยังทิศตะวันออก เราก็เลยสังเกตเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกมาตกทางทิศตะวันตกนะครับ หลังจากนั้นหมุนไปอีกรอบหนึ่ง นะครับ เราจะสังเกตว่าเห็นเงาของหุ่นไหมครับ ตัว ตัว ดินน้ำมันนะครับ จะทอดเงามาทางแขนขวาของเราใช่ไหมครับ จะทอดเงามาทางแขนขวาของเรา นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เปรียบเสมือนเวลาตอนเย็นนะครับ ตอนเย็น แล้วก็หมุนไปอีกรอบหนึ่งนะครับ หมุนไปอีกรอบหนึ่ง เราจะเห็นว่าเราจะมองไม่เห็นดวงอาทิตย์แล้วนะครับ ถ้าเราเปรียบเหมือนตัวเราเป็นหุ่น เราจะมองไม่เห็นดวงอาทิตย์แล้วนะครับ เราก็สามารถเขียนแผนที่แสดง นะครับ การการเกิดเงาและภาพที่สังเกตได้ออกมาได้นะครับ จะสังเกตว่านะครับณ ตำแหน่งที่อยู่ด้าน ด้านซ้ายมือของไฟฉายหรือซ้ายมือของดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับ เงาของเราจะทอดไปทางทิศตะวันตกนะครับ แต่พอเรามาอยู่ทาง ด้าน ขวาของหุ่นของไฟของหลอดไฟนะครับ เงาของเราจะทอดไปทาง ทิศตะวันตก อ๋อโทษทิศตะวันออกแทนนะครับ ลองลองวาดรูปมาดูนะครับ คุณครูแสดงให้เห็นนะครับ นี่ก็คือลักษณะของตารางบันทึกผลนะครับหุ่นหุ่นอยู่ด้านซ้ายภาพที่เกิดขึ้นเราสังเกตเห็นอะไรจากวิดีโอที่ได้ดูเมื่อกี้นะครับ อ่ะให้ดูใหม่ ตอนนี้ หุ่นอยู่ด้านซ้าย เราเห็นอะไร เราก็บันทึกผลลงไปนะครับ แล้วก็ บันทึกผล การสังเกตเงาของหุ่นด้วยนะครับในช่องหลังอันนี้เขียนส่วนข้างหน้าวาดภาพได้เลยนะครับช่องแรกวาดภาพได้เลยนะครับทีนี้หมุน ให้หมุนทวนเข็ม หมุนทวนเข็มนาฬิกาให้ลูกบอล หรือให้ตัวหุ่นนะครับมาอยู่ตรงกับไฟฉายพอดีเราก็บันทึกผลภาพที่สังเกตได้ลงไปนะครับแล้วก็ผลการสังเกตเงาของหุ่นนะครับลงไป นะครับ หลังจากนั้น เราหมุนไปด้านขวาอ่าหมุนไปด้านขวา นะครับเกิดอะไรขึ้น เราก็บันทึกผลลงในตารางข้อที่สามนะครับ บันทึกผลลงในตารางข้อที่สาม แล้วก็ ก็หมุนไปอยู่ด้านหลังเกิดอะไรขึ้น นะครับเกิดอะไรขึ้น เราก็บันทึกผลในตารางข้อที่สี่นะครับคุณครูพยายามทำให้ช้าๆนะครับอาจจะมีแสงจากภายนอกเข้ามากระทบบ้าง นะครับก็ต้องขออภัยนักเรียนด้วยนะครับ อ่ะเมื่อเสร็จตอนนี้แล้วนะครับเราก็ ไป สืบค้นนะครับตอนที่สองนะครับ ตอนที่สอง ก็จะให้นักเรียนนะครับ ไปสืบค้น นะครับความสำคัญของดวงอาทิตย์ต่อสิ่งมีชีวิตจากแบบเรียนวิทยาศาสตร์และก็อินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็มาบันทึกผลลงในตารางบันทึกผลนะครับแล้วก็จะทำเป็นแผนผังความคิดเดี๋ยวจะให้ดูตารางบันทึกผลนะครับ อ่านี่ก็คือตารางบันทึกผลความสำคัญของดวงอาทิตย์นะครับ ตอนที่สอง สำคัญดวงอาทิตย์มีความสำคัญต่อพืชอย่างไรบ้างบอกมาสักสามข้อนะครับต่อสัตว์อย่างไรบ้างบอกมาสักสามข้อไม่ต้องครบก็ได้นะครับสามข้อนี้ครูตั้งไว้ เป็นบรรทัดฐานแต่นักเรียนอาจจะได้สักสองข้อ หนึ่งข้อก็ได้นะครับแล้วแต่ นักเรียนหาเจอว่ามันมีความสำคัญ ต่อสิ่งมีชีวิตที่ครูกำหนดให้อย่างไรบ้างนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ นำ มาสรุปผลนะครับสรุปผลการทดลองเมื่อกี้เมื่อสังเกตเงาของหุ่นที่อยู่ทางซ้ายมือของไฟฉายพบว่า เงาของหุ่นทอดไปทางทิศไหนครับ เงาของหุ่นทอดไปทาง ด้านซ้ายมืออ๋อโทษ ทอดไปทางซ้ายมือของหุ่นใช่ไหมครับเพราะว่าไม้จิ้มฟันอยู่ทางขวาเพราะฉะนั้นมันต้องทอดไปทางซ้ายมือ ถ้ากำหนดให้ด้านที่ได้รับแสงก็คือเป็นทิศตะวันออกเงาของหุ่นจะชี้ไปทางไหน ก็ชี้ไปทางทิศตะวันตกใช่ไหมครับ พอข้อที่สอง เมื่อสังเกตเงาของหุ่นที่อยู่ตรงกับแสงไฟฉายพบว่า ไม่เกิดเงาเพราะเงามันไปทับกับตัวหุ่นพอดีก็เลยไม่ทำให้เกิดเงานะครับ พอข้อที่สามเมื่อสังเกตเงาของหุ่นที่อยู่ทางขวามือ พบว่า พบว่า เงาเงาของหุ่นเนี่ยทอดไปทางขวามือของ ของหุ่นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้ากำหนดให้ โทษอันนี้ผิดนะครับถ้ากำหนดให้ด้านที่ได้รับแสงเป็นด้านทิศตะวันตกนะครับตก เงาของหุ่นจะชี้ไปทางทิศตะวัน ออกนะครับตรงนี้ให้แก้เป็นตกนะครับ แก้เลยดีกว่า เดี๋ยวเผื่อผิดอีก นะครับ อ่าเงาของหุ่นจะชี้ ถ้ากำหนดให้ด้านที่ได้รับแสงเป็นทิศตะวันตกเงาของหุ่นจะชี้ไปทางไหนก็ชี้ไปทางทิศตะวันออกนะครับเมื่อสังเกตเงาของหุ่นที่อยู่ตรงกันข้ามกับไฟฉายพบว่า ไม่เกิดเงาเพราะว่าด้านที่ไม่รับแสงจากไฟฉายมันมืดใช่ไหมครับมันเป็นเวลากลาง กลางอะไรกลางคืนนะครับ กลางคืน อ่าเราก็มาสรุปผลนะครับดังนั้นจึงสามารถสรุปได้ว่าเมื่อเราหันหน้าไปทางทิศเหนือในตอนเช้าแขนขวาของเราจะชี้ไปทางทิศ ตะวันออกแขนซ้ายของเราจะชี้ไปทางทิศ ตะวันตกด้านได้ที่ได้รับแสงจากไฟฉายซึ่งแทน ดวงอาทิตย์จะเป็นเวลา กลางวันหรือกลางคืนส่วนด้านที่ไม่ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์จะเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนนะครับแล้วก็ลองมาเขียนแผนภาพการเกิดกลางวันกลางคืน ระหว่างดวงอาทิตย์ โลก แล้วก็คน นะครับ ถ้า ด้านไหนจะเป็นกลางวันด้านไหนจะเป็นกลางคืนถ้าดวงอาทิตย์อยู่ตรงนี้นะครับวาดรูปมาเลยนะครับวาดรูปมาเลย ดวงอาทิตย์โลกด้านไหนเป็นกลางวันด้านไหนเป็นกลางคืนนะครับแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ นำเรื่องความสำคัญของดวงอาทิตย์ต่อสิ่งมีชีวิตมาจัดทำเป็นแผนผังความคิดว่า ดวงอาทิตย์มีความสำคัญต่อพืชอย่างไรมีความสำคัญต่อสัตว์อย่างไรมีความสำคัญต่อมนุษย์อย่างไรก็แตกย่อยออกมานะครับถ้ายิ่งได้มากข้อก็จะยิ่งดีนะครับ นี่ก็คือภาระงานในสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวจะให้ไปดูว่า งานของนักเรียนนะครับ จะมีหน้าตาประมาณไหน นะครับ อยู่ในเว็บไซต์แล้วนะครับตอนนี้ลงในเว็บไซต์แล้วนะครับ ก็จะเป็นหน่วยที่สิบสองนะครับเรื่องของการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์กิจกรรมที่ สิบสองจุดหนึ่ง นะครับ เราก็ตอบคำถามนะครับสำหรับใครที่ปริ้นก็สามารถปริ้นได้ใครที่ไม่ปริ้นก็ เขียนตั้งแต่ใบงานที่หนึ่งตรงนี้ลงมานะครับใบงานที่หนึ่งข้อหนึ่งข้อสองข้อสามแล้วก็มาข้อที่ห้านะครับ ข้อที่ห้า ข้อที่หกนะครับแล้วก็ข้อที่เจ็ดนะครับเราก็เติมจากภาพที่เราสังเกตได้เมื่อกี้เราก็วาดรูปลงไปแล้วก็บันทึกผลสิ่งที่สังเกตได้ลงไปนะครับแล้วก็บอกความสำคัญของดวงอาทิตย์มา ต่อพืชต่อสัตว์ต่อมนุษย์มาอย่างละสามข้อ ถ้าไม่ได้สามข้อก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็มาสรุปผล แล้วก็วาดภาพตรงนี้นะครับ แผนภาพการเกิดกลางวันกลางคืนนะครับ แล้วก็มาจะทำแผนผังความคิด เน้นย้ำเรื่องแผนผังความคิดนิดนึงนะครับ ตกแต่งระบายสีด้วยนะครับ จะได้ช่วยมีสีสันสวยงาม มีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นด้วยนะครับ ก็นี่ก็คือเป็นภาระงานนะครับ สัปดาห์นี้นะครับ ถ้าถ้าปริ้นเนี่ยมันจะมีสี่หน้านะครับ แต่ถ้าเขียนเนี่ยเหลือประมาณสอง สอง สามหน้าได้นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องเขียนทั้งหมดนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในเพจเหมือนเดิมนะครับ ในเพจเหมือนเดิม ในช่องช่องแชทเพจเรียนรู้วิทยาศาสตร์ออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ โอเค นี่ก็คือเป็นภาระงานของสัปดาห์นี้นะครับ ที่ให้พวกเราได้ทำนะครับ แล้วก็ก็น่าจะเตรียมตัวสอบปลายภาคขอให้พวกเราทุกคนโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ
Monster Kill.